สวัสดีครับ พบกับรายการล่าข้ามเวลากับผมพาทิตวิวัฒน์มนสกุลครับ คุณผู้ชมครับ หากย้อนเวลาไปในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรียกได้ว่าเป็นข่าวโด่งดังอย่างมากเลย เมื่อศิษยานุศิษย์วัดวิชัย ลือกันว่าหลังจากที่มีพิธีพระราชทานเพลิงศพ หลวงปู่สิงห์พรหมโชโต หรือพระครูสุทธิพรหมโชโต อดีตรองเจ้าคณะตำบลศรีสงคราม และเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดวิชัย เป็นพระเกจิแห่งลุ่มน้ำศรีสงคราม ปรากฏว่าเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น สรีระสังขารทุกส่วนไหม้หมด ยกเว้นหัวใจที่ไม่ไหม้ไฟครับ โดยหลังจากที่หลวงปู่สิงห์ได้ละสังขารเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะศิษย์ได้ประกอบพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล ห้าสิบ วัน และ ร้อย วัน จนถึงวันพระราชทานเพลิงศพ เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกา วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม มีพระวิสุทธิยานเมธีวิ มหาไพบูลย์กตปุญโญ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการาม วรมหาวิหาร กรุงเทพ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ หลังพระสงฆ์สวดมติกาบังสุกุลอุทิศถวายแด่หลวงปู่สิงห์ มีพิธีเผาหลอกเวลา สิบห้านาฬิกา และมีพิธีเผาจริงเวลา ยี่สิบนาฬิกา มีคณะสงฆ์จากหลายอำเภอกว่า เจ็ดสิบ รูป พร้อมพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีกว่า หนึ่งพัน คน ซึ่งหลังจากการเผาร่างหลวงปู่สิงห์ผ่านไประยะหนึ่ง ลูกศิษย์พบเห็นสิ่งผิดปกติบนเมรุชั่วคราว จึงใช้ฟืนจำนวนหนึ่งและถ่านสี่กระสอบ สุมไฟให้ลุกโชน จนถึงเวลาเที่ยงคืน พบว่าสังขารหลวงปู่สิงห์ไม่ไหม้ไฟครับ จึงเพิ่มถ่านอีกสี่กระสอบ เชื้อฟืนจำนวนหนึ่งและยางรถยนต์สองเส้น สุมอีกรอบหนึ่ง พร้อมกับเฝ้าสังเกตการณ์ที่เมรุชั่วคราว เพื่อดูว่าสรีระสังขารจะไหม้หมดหรือไม่ จนกระทั่งเวลาสี่นาฬิกาได้มีโยมคนหนึ่งบอกว่ายังเหลือชิ้นส่วนหนึ่งของหลวงปู่ นั่นก็คือส่วนของหัวใจบนตะแกรงที่รองไว้ไม่ไหม้ไฟ มีขนาดใหญ่เท่าสองกำปั้นมือ จึงเป็นที่ประหลาดใจว่าทำไมชิ้นส่วนหัวใจของหลวงปู่สิงห์จึงไม่ไหม้ไฟ ทั้งที่สุมถ่านและเชื้อฟืน สองถึงสาม รอบ จนเวลา ห้านาฬิกาจึงประกอบพิธีเก็บอัฐิ และได้มีแพทย์จากโรงพยาบาลศรีสงคราม เดินทางมาพิสูจน์ยืนยันแล้วว่าเป็นชิ้นส่วนของหัวใจไม่ไหม้ไฟ และเป็นที่ประหลาดใจและอัศจรรย์แก่ผู้ที่พบเห็นยิ่งนักครับ ย้อนหลังไปเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ยาคูสุ ซึ่งเป็นพระอาจารย์หลวงปู่สิงห์ ญาติโยมและชาวบ้านที่มาร่วมงานในขณะนั้น ต่างก็ตกตะลึงเมื่อพบหัวใจของหลวงปู่ยาคูสุไม่ไหม้ไฟเช่นกัน ไม่เพียงเท่านั้นหลังจากเก็บอัฐิของหลวงปู่ ทางพระลูกวัดได้นำทองคำแท้มาปิดหุ้มหัวใจ นำใส่ตู้กระจกใส ส่วนกระดูกก็ใส่ในโถกระเบื้องเบญจรงค์ และนำบางชิ้นส่วนใส่ไว้ในโกศใส โดยวางไว้ข้างรูปเหมือนเท่าองค์จริง หน้ากุฏิของท่าน เพื่อให้ญาติโยมได้กราบไหว้บูชา ต่อมาทราบว่าอัฐิของหลวงปู่สิงห์ที่บรรจุไว้ในโกศแก้วนั้น ได้กลายเป็นอัฐิธาตุสีขาวนวลผ่อง สร้างความอัศจรรย์ใจแก่ผู้ที่มากราบไหว้ยิ่งนัก ในขณะที่วัตถุมงคลของหลวงปู่มีผู้มากราบไหว้เช่าบูชาจนเกือบหมดเกลี้ยงตู้ เหลือเพียงไม่กี่รุ่น และมีจำนวนจำกัดมาก โดยเฉพาะผ้ายันแปดทิศที่เขียนลงบนจีวรเก่าของหลวงปู่ ซึ่งเรื่องนี้ท่านมหากิติหรือสามเณรเฮง ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดหลวงปู่กล่าวว่า ในตัวหลวงปู่จะสักยันต์แปดทิศไว้รอบกาย ซึ่งตอนที่หลวงปู่มีชีวิตอยู่นั้น ท่านสร้างมาแจกญาติโยมนั่นเอง คุณผู้ชมครับ และนี่คือเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ใจของหลวงปู่สิงห์นะครับ ที่ใครๆหลายคนที่อาจจะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับคุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ครับล่าข้ามเวลาต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน และเรื่องราวเรื่องต่อไปจะเป็นอย่างไรต้องติดตามครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ